ปล่อยให้มันเข้าก่อน
โอ้ เฟรมฉีกเลยครับ
ขาดมาตั้งนานแล้ว
เออมันร้าวแล้วเนาะสนิมมันกินเนาะ
มันขาดแล้วนี่เห็นไหม
เออ
นี่ไงรอยใหม่อยู่แค่นี้เองนี่
พวกนี้มันขาดตั้งนานแล้วเนาะเนี่ย
นี่รอยใหม่ รอยใหม่ ทำไมมันไม่ได้ล้าง
ต้องไปดามเหรอ เอาให้มันเข้าก่อนอ่ะ
ทำไมมันจะเข้าเลย
เข้าเดี๋ยวก็เข้าเลย ปล่อยอะไรมันเข้าไป
แย่เลยครับ
แย่ แม่ก็ตอกโซ่ออกอ่ะ
ต้องใส่แก๊สอีกบ่
แม่ ไปสั่งกล้องมาเฮ็ดที่นี่เลยบ่วะ
นั่นแหละผมว่าอยู่เนี่ยมันจะง่ายกว่า
ใช่
คันง่ายไปง่ายบ่ได้ดอกเฮ็ดอยู่นี่เลย
เอา ถอดโซ่แล้วใส่อ่ะ
ก็ตอกโซ่แล้ว ทำอันนี้เลยเลย
นั่นแหละ แล้วตอกโซ่ไหนหรอ
เฟซมันฉีกโดนเลยวะ
แมนมันฉีกมาตอนนี้แล้วเขายังบ่เห็นเนาะตอนแรกแม่นเนาะเพียออกไปเพีย
ดูรอยใหม่วะ
นี่รอยใหม่เพิ่งฉีกตรงนี้เอง นี่เริ่มมาถึงนี้เลยนี่ ว้า ว่าดูสนิมอะ ดูอ่ะอันนี้ร้าวตั้งนานแล้วนี่
ไม่เคยได้สังเกต แล้วมันไม่ได้ล้างให้สะอาดนี้
เพราะแต่ยิ่งดันยิ่งบิด
ฮะ
ยิ่งดันยิ่งเห็นยิ่งอ้ายิ่งอ้าบิด ต้องดามนี่แล้วนี่ยาวนี่เลยเหรอ
ใช่ยาวๆ
หนึ่งซองอันนี้เป็นแห่อย่าง ไอ้ซองล้อนำ นี่ให้มันกิน
ดับเครื่องกันไป
ซองมันฉีกนานแล้วน่ะมันคลิปมันยิ่งไปฉีก
โอ้
ไม่ได้แล้ว
ดูล้อนำอ่ะ บิดเลยเนาะ ปกติมันไม่บิดขนาดนี้เนาะ
มันฉีก มันฉีกนานแล้วเราไม่ได้เห็นน่ะ
หรอ นี่ดูอ่ะ
ทีนี้พอเรามาใส่บังคับปุ๊บมันยิ่งจะฉีกไปเลย
มันเห็นมันอ้า
ให้ช่างกล้องมาเชื่อมให้ที่นี่ไหม มันต้องถอดโซ่อะแล้วก็ดัดซองให้มันตรงอ่ะทำซองให้มันตรงอ่ะเอาแก๊สลนดัดซองแล้วก็ดามอ่ะ มันถึงจะได้อ่ะ ต้องโทษ ครับครับครับ
นู่นแซมไปดูข้างนู้นนี่
ดามจากข้างใน
มันเคยหลุดไหม
ไหน มันไม่เคยหลุด
มันเคยหลุด
มันเคยหลุดฝั่งนี้ครั้งนึงแค่นั้นแหละ
มันเคยหลุดอยู่บ่ครั้งเนี่ย
ฝั่งนี้เคยหลุดครั้งนึง
ทางนี้เป็นหยังบ่วะ
อันนี้รอยมันทำมาใหม่แล้วนี่ไงเห็นไหมเราออกแล้ว
ใช่บ่
นี่ไง นี่ไง
เนี่ยรอยมันทำใหม่
อ๋อนี่นะ
เราออกแล้วนี่ฝั่งนั้นยังไม่ได้ทำเลยนี่
อ๋อฝั่งนี้เคยฉีกแล้วบ่
เลาะแล้วนี่ไง
เนี่ยรอยเชื่อม
นี่ไงทำใหม่แล้วฝั่งนี้นี่ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วนี่
ใครทำให้
นี่ช่างปีมั้งตะปีมั้งทำเพราะรถคันนี้ทำแต่ตะปี
พี่ไหน
นู่นศิลาไง ช่างปีน่ะ
นี่วันนี้มันเลาะเลยเนาะ
นี่ไงมันเลาะออกก็มันผุแล้วอันนั้นเผลอๆได้เลาะออกเลย พี่ก็ดูมันเหลือเหล็กอยู่นิดเดียว
แต่ข้างในมันทำมาแล้วแหละ
เนี่ย เหล็กมันบางๆเองดู สนิมกินหมดแล้ว
เราออกแล้วทำยังไงได้
มันจะเลาะทำใหม่ ทำเหมือนกันนะข้างนั้นเห็นไหมข้างนั้นทำใหม่สองฝั่งเลยนะ ข้างนอกข้างในเลย
อืม
เหมือนพูดง่ายตัดนี้ออกเนาะนั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะ
ไม่เราขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้เขาจะทำมาให้อยู่นี่ไหมล่ะ
นู่นใคร แต่ตามหลักแท็กมันน่าจะหย่อนได้เยอะกว่านี้
คันเขา
มันหย่อนนิดเดียวเองดินี่
มันติดดินหรือเปล่า โอ้งานเข้าเลยครับ
โซ่คอสั้นหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
โซ่
เนาะ
สั้น ก็ตัดออก
เรื่องไหนอ่ะ ไปตกสลักตัวไหนล่ะบัดนี้
เอายังไงต่อ
โอ้ตัวนั้นมันทำมาแล้วนะ
ใช่สองฝั่งเลยนะ
ตั้ง ช่างเสียนนท์ให้ใครทำให้
ดูอะ
สปีเลยพวกคันนี้ทำแต่กับสปีเพพืออะไรมีแต่ช่างปีทำ
แล้วเราจะสร้างอันนี้ขึ้นมาใหม่ยังไงได้
ช่างเขามีวิธีอยู่มั้ง
อู้หักนานแล้ว
จะกล้องทำได้ไหม
ไม่เคยเห็นช่างกล้องทำงานใหญ่ขนาดนี้ไหมล่ะ อันนี้งานใหม่เอาเรื่องนี้ เคยเห็นแค่ทำงาน
ดูล้อนำบิดหมดเลย
แบบนี้เลย
เฮาเฮ็ดปุ๊บเฮาเปลี่ยนสปริงพร้อมเลยเลยบ่เพราะสปริงเหมือนมันหล่าๆเนาะ
จริงมันลาเวลาเขาถอยเดินถอย
เออแม่นปุ๊บแล้วมันก็ย้อนเนาะโซ่อะ
มันหย่อน นะ
แม่นเฮาก็ซื้อสปริงมาใส่พร้อมเลย
มันหย่อน สปริง สปริงมันลา พอเรารู้มันขึ้นปีในนั้นเลย
คันสปริงแข็งๆมันก็บ่ตกง่ายเลยเนาะ
ล้อนำมันเอียงมันก็เดินไม่ได้อีกต่อให้เราใส่ได้มันก็เดินไม่ได้พี่
เดินไม่ได้เดินก็หลุด
ใช่ไหม ใช่ไหม
เดินก็ตก
นู่นเราไปเอาไปข้างบ้านมั้ง
มันต้องทำอยู่เนี่ย
เอาไว้ไงไหนอะดี
โอ้เดี๋ยวปรึกษาช่างก่อนว่าเขาจะทำฝั่งไหน หลบแดดหลบอะไร อย่างนี่พี่มิ่ม
เอ๊ะนี่แหละเราไม่ได้ดู เพราะมันตกก็เป็นปัญหาแล้วมันตกก็
มันคือ
เมื่อกี้
ไม่เป็นยัง
ประสบการณ์
เราก็ไม่ได้สังเกตเนาะ ดูอะรอยใหม่มีแค่นี้
งานแรกแท้ๆครับ
ฮะ รอยใหม่มีสองจุด
<laughs> อันนี้ก็นานแล้วเนาะตรงนี้เนาะ
โอ้ดูเจ้าสนิมกินขนาดนี้เห็นชัดเลยอ่ะนี่รอยใหม่เลยเห็นเลยนี่
เนี่ย เออ อืม
แค่นี้เลย
แค่มันยังไม่อ้าขนาดนี้เนาะ
มันยังไม่อ้าออกเลย
ฮัลโหลครับ
เห็นไหมดูข้างในอ่ะข้างในจนดินเข้าไปติดแล้วเห็นไหม
นั่นแหละ
พอกนะ
มันอ้าวเลยมันฉีกเลย มันต้องทำใหม่หมดเลยเหรอครับมัน
ดูอะ
ไอ้ได้ไปเรียกนี่ย้อนสปริงเวียนู่นไอ้สปริงเวียตวนนะไอ้เดอตู้เวีย
เนี่ย เห็นไหม
นี่เห็นไหมข้างใน
โอ้มันฉีกมาตั้งแต่นู่นเลยเนาะ
มันต้องนี่อย่างเดียวเลยมันเบรกไอ้
ไหน
ล้อนำมันเบี้ยวเลยเวลาเราเดิน
นี่เห็นไหมดูมัน
อืม
โซ่มันก็ตกโซ่มันก็ตกเราใส่
ไม่มีดิหนูเห็นไหม ไม่มีรอยใหม่เลยมีแต่
เพราะว่าเวีย
นี่อันนี้รอยก็รอย
รอยเหยียบ
เออเนี่ย
เก่านี่
ฉีกออกมาเลย
เห็นไหมข้างในเห็นไหมข้างในนั่นไง
วัดดินอะไรวะ เอออุ้ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะหนู
นั่นแหละ
นั่นแหละมันต้องหาเหล็กแผ่นมามันต้องถามช่างกล้องอันนู้นฝั่งข้างขวามันเคยทำมาแล้วฝั่งข้างขวา
ไปซื้อ เหล็กอยู่บุรีรัมย์
ใช่ไหม
ต้องไปซื้อเหล็กมาทำ
ไปซื้อเหล็กอยู่บุรีรัมย์
ต้องถามช่างก่อนว่าช่างทำ
เหล็กอยู่ไหน
เอาเหล็กขนาดไหนเกียรติ
ต้องถาม
เหล็กอะไร
ทำไร
ช่างมาวินิจฉัย
ฮะ
เกียรติทำไร
ก่อน
อ๋อเหล็กไอ้มือสองนะ
เพราะว่ามันต้องตัด ปะเหมือน
มันมีของใหม่ของมือสองมันมีหมดแหละ
ฝั่งขวาเขาเคยทำมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวทำไร่ตรงรางรถไฟนะ
อยู่นั่น ใช่ ให้แกมาดูว่าจะ
เสียเวลาก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ไม่ได้หรอกเนี่ยมันต้องทำนานเลย
มันจะข้างในก็จะฉีก
งั้นไม่โทรป๋าโทรมาก่อน
ข้างในก็จะฉีกขาดแล้ว ข้างในก็เหมือนกัน
ไหน
นี่
ไม่ถ้าถอดแล้วก็ทำเลย
เห็นไหม
นั่นแหละ
ขาดแล้วนี่ นี่ นี่
อืม
ดูนี่เห็นไหมดูขาดตั้งแต่ตอนไหนแล้วนี่ ไปซื้อเหล็กอยู่เกียรติทำไร่ถามแกว่าแกใช้เหล็กเยอะแค่ไหน
ก็ดูนี่วะ
โลละกี่บาทไม่รู้170หรือเปล่า
นี่
เหล็กตัดอะไม่รู้กี่เหล็กตัดมันแพง
นี่ก็เหมือนกันร้าวหมดแล้วครับ
ยังไม่นาน อย่างน้อยก็ต้องมีโอ้10 มิลนั่นแหละมั้ง ฮะ
ถ้าทำก็ทำให้มันดีไปเลย
ใช่ เนี่ยฝั่งนั้นไหนนั่นเขาสร้างใหม่ทั้งนี่เลย
สร้างใหม่ทั้งยวงเลย
มันตัดออกแล้วทำใหม่เลย
อืม ตั้งกล้องทำได้ไหมครับมันมีถึงไหมวะ
แต่ข้อเสียของแกใช้ลวดแดงเชื่อมอ่ะ
มันต้องใช้อะไรอาร์กอนป่ะ
ไม่มันต้องใช้ลวดเอว
ในบ้าน
ลวดนั้นมันไม่เหนียวดิ ลวดไอ้กล่องแดงอ่ะ กูบีอ่ะมันไม่เหนียวดิ ต่อถึงมันเป็น 3.0 มันก็นี่ไง มันไม่ค่อยเหนียว
ถามเชียร์นมดูว่าฝั่งนู้นใครทำเนาะ
โทษครับ ผมว่าตะปีทำ ช่างโม่ก็อยู่เด้ช่างโม่ก็ทำได้
นู่น
ลูกตะปี
ร้านแกอยู่ตรงไหนจ๊ะ
เขากำลังวุ่นอยู่กล้าถามครับผม
เซ็งเลยครับ
นี่เราทำใหม่ทั้ง
มีแต่ เอ้า โอ้โรงงานวันแรกก็ สวยเลยครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ